ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ในสถานศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านรุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านรุนตั้งอยู่บ้านเลขที่ 130/1 หมู่ 1 ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ พื้นที่บริเวณโรงเรียนจำนวน 16 ไร่ เขตพื้นที่บริการจำนวน 7 หมู่บ้าน คือ บ้านรุน บ้านท่าสว่าง บ้านดอนน้ำตาล บ้านบุอำเปา บ้านหัวอ่าง บ้านหนองตาเลิบ และบ้านพนมดงรัก วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านรุนสร้างคนดีมีความรู้คู่คุณธรรมก้าวทันเทคโนโลยี อยู่อย่างพอเพียง ครูพัฒนาตนชุมชนมีส่วนร่วม ปรัชญาโรงเรียน ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดีวิชาการเด่นเล่นดนตรีกีฬา เป็นเลิศประเสริฐเรื่องคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง อัตลักษณ์โรงเรียน คุณธรรมนำวิถีเป็นพลเมืองดีของสังคม เอกลักษณ์ แต่งกายสะอาดมารยาทดีมีจิตอาสา ค่านิยมขององค์กร โรงเรียนดีครูดีชุมชนดีนักเรียนดีมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านรุนภายใต้การบริหารของนายวีรพงษ์ จำปามูล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจักรพงศ์ ฤทธิเดช รองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านรุนมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 37 คน ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านรุนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 520 คน นโยบายที่นำไปสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยโรงเรียนบ้านรุนได้จัดกิจกรรม วันสำคัญของชาติ วันสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญทางลูกเสือ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์หน้าเสาธง จัดรายวิชาประวัติศาสตร์ลงในหลักสูตรสถานศึกษาทุกระดับชั้น จัดการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองนาการกับรายวิชาสังคมศึกษาทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมโฮมรูม จัดอบรมพัฒนาครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรม PLC เพื่อพัฒนาด้านการสอน จัดกิจกรรมนิเทศภายในและเยี่ยมชั้นเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมคัดกรองการอ่านการเขียนทุกระดับชั้น กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพระดับมัธยมศึกษา จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ เนตรนารี จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมชุมนุม จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนว่าการศึกษาเด็กเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้าน จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ วิเคราะห์ผู้เรียนผ่านระบบ MI Test จัดปฏิทินการศึกษาประจำปีการศึกษา จัดกิจกรรมชุมนุมตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียน กิจกรรมปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน กิจกรรมต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมสุนทรีทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมอาหารกลางวัน จัดเวรดูแลความสะอาดห้องสุขหา จัดแยกห้องน้ำชาย หญิง จัดอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ ซ่อมแซมห้องน้ำที่ชำรุด กิจกรรมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน กิจกรรมพัฒนาครู จัดรายวิชาการป้องกันการทุจริตในรายวิชาเพิ่มเติมทุกระดับชั้น จัดประชุมผู้ปกครอง จัดทำเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ด้วยแพลตฟอร์มที่หลากหลายอาทิ Google Classroom Kahoot, Quiz Slash, WordWall, Live Worksheets. กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมอนามัยในโรงเรียน กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดรายวิชาเพิ่มเติมทักษะอาชีพในระดับมัธยม กิจกรรมชุมนุม
วิชาการเด่นเล่นดนตรีกีฬาเป็นเลิศ
ประเสริฐเรื่องกระทำ
สวัสดีค่ะ เชิญผู้กล้าวางถุงทรายต่อได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ว้าวว้าววิทยาศาสตร์สรรสร้างสิ่งล้ำ
โอ้ ครับเรียบร้อยครับจากโรงเรียนบ้านรุนนะครับพนมดงรักครับ
หนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานตั้ง ปณิธาน
โรงเรียนบ้านนาแพรก
เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน
บ้านดอนแดง
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง